ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำเรื่องของการใช้โปรแกรม Zoom นะครับ แต่ในส่วนของการเพิ่มเขาเรียกว่าการจอง ZOOM License นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเข้าไปที่ zoom dot U S เนี่ยครับ ถ้าเราเข้าไปปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงว่าหน้าตาของโปรแกรมที่เข้ามาเริ่มต้นใช้งานเนี่ย มันจะไม่ฟรีนะครับ ต้องบอกว่าของของที่ฟรีเนี่ยมันก็ limit นะครับ ผมเข้าไปดูใน Account ผมก่อนนิดนึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเข้าไปดูในตัว license ของเรานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ผมเข้าไปใช้ของคนอื่นนิดนึงนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราคลิกลองดูแล้วเนี่ยหนุ่มมุมขวาเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็น license เนี่ยครับ มันจะเขียนคำว่า L I C E N S E D นะครับ license นะครับแสดงว่าไอ้ตัว Account เนี่ยครับ มันเป็นเขาเรียกว่าสามารถจะใช้งานแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับ เรียกว่ามันก็มีลิขสิทธิ์แบบแบบจ่ายตังค์นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรา sign in เข้าไปในของเราเองนะครับ ลองดูผมก็เข้าไปที่ Account ผมนะครับ Gmail นะครับ แล้วก็คลิกตรง Gmail นี้ก็เข้า Account ตัวเองนะครับ เข้าไปปุ๊บทีนี้พอมาดูของตัวเองปุ๊บนะครับดูเป็นแบบเนี้ยของผมเป็นเบสิกนะครับ เห็นยังครับ ถ้าเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยของทุกท่านก็เชื่อว่า คือเราเราไม่จำเป็นต้องไปสมัครสมาชิกอะไรเงี้ยครับของ Zoom Account แต่จริงๆมันสามารถจะล็อกอินเข้าผ่านทางไอ้ตัว License ได้เลยนะครับ ตัวเขาเรียกอะไร zoom dot U S ได้เลยโทษทีนะครับ คราวนี้พอมาดูว่าถ้าเราอยากจะจองใช้งานเป็นแบบ license ของมหาวิทยาลัยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ก่อนอื่น พอเราเข้าไปในส่วนของการใช้งาน license ปุ๊บเนี่ยมหาวิทยาลัยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกอันหนึ่งก่อนว่ามันมีนะครับ เว็บไซต์ที่เราเอามาเชื่อมต่อกันกับไอ้ตัว ZOOM License ที่เปิดจองให้กับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเราเนี่ยครับ ผมก็เข้าไปที่ Account ของผมเลยนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเข้าไปปุ๊บแล้วเนี่ยใน ZMBooking นะครับ มหาวิทยาลัยก็จะไปเอา license เนี่ยมาให้กับทางท่านอาจารย์หรือทางบุคลากรของเรา สามารถจะใช้งานเป็นแบบ Pro License ได้นะครับ ก็คือเปิดโอกาสเลยก็คือผ่านทางตัวโปรแกรมชื่อว่า zmbooking dot com ตัวนี้นะครับ เราก็ใส่ตัวอีเมลนะครับ แล้วก็ password ที่เราได้รับนะครับ เมื่อมีการสมัครเนี่ยเขาจะส่งไปให้แล้วนะครับ ในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ sign in เข้าไปนะครับในในคลิปนี้จะแนะนำเรื่องของการใช้โปรแกรม ZMBooking นะครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าเข้าไปตรวจดูว่าผมมีการจองอะไรไหมมัน ทางด้านบนบนสุดเลยเนี่ยมันครับก็จะเป็น ZM License Manager ตัวนี้ครับมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้ในการปล่อย license ให้กับ บุคลากรของเราได้ใช้นะครับ ด้านขวานี่ก็ไม่มีอะไรโปรไฟล์เปลี่ยนแปลง password อะไรได้นะครับ password ที่ให้ไปสามารถจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง password ได้นะครับใส่รูปตัวเองลงไปใน My Profile ได้นะครับแล้วก็ log out ออกจากระบบนะครับ ส่วนตรงนี้ครับมันก็จะมีรายละเอียดของการแสดงเมนู นะครับเมนูด้านซ้ายฝั่งซ้ายด้านนี้ครับด้านซ้ายด้านนี้ นะครับเราเลือกได้เลยว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับหรือถ้าเราคลิกออกมาปุ๊บมันก็จะมีคำอธิบายด้วยว่ามีแค่สามเมนูครับ มี Home แล้วก็ Schedule New Meeting นะครับอันนี้คือการสร้าง การประชุมใหม่เกิดขึ้นแล้วก็มี All Meeting ที่เกิดขึ้นว่ามันมี ตรงไหนบ้างถ้าเรามีการจองประชุมเยอะแยะเยอะแยะอย่างเงี้ยครับ สมมุติว่าผมจะประชุมบ่ายโมงวันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับ ผมก็จะเริ่มไปที่ Schedule New Meeting ดูนะครับผมจะว่า ประชุมหารือ หรือ ความร่วมมือ การ ถ่ายทำ รายการนะครับ The Seat เราใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กำหนดรายละเอียดก็คือ คณะกรรมการ งานสื่อสารองค์กร นะครับและการตลาดอะไรเงี้ยพอใส่เข้าไปตรงนี้ครับอาจารย์ นี่ครับ อย่าลืมเลือกเป็นแบบโปรนะครับถ้าเราเลือกเป็นแบบ basic มันก็จะกลายไปเป็นแบบ basic ตลอดเนี่ยครับเราต้องเลือกโปรนะครับตรงนี้นะครับนี่สำคัญตรง meeting type ตรงนี้ครับเลือกเป็นแบบโปรนะครับย้ำนะครับ โอเคหลังจากเลือกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันมีคำว่า เวลาเราใช้ ZOOM License ปุ๊บเนี่ย เราต้องเข้ามาเปิดห้องก่อนห้านาทีครับ เมื่อถึงเวลาอย่างน้อยครับก่อนห้านาทีเราต้องเข้ามาเปิดห้องด้วย นะครับถ้าไม่ทำภายในห้านาทีสมมติว่าเราเริ่มประชุมบ่ายโมง เราก็ต้องมาเปิดอย่างน้อยเปิดการประชุมก่อนนิดนึงนะครับอย่าให้มันผ่านไป ภายในห้านาทีของการประชุมนะครับตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงห้านาทีเนี่ยถ้าเราไม่มาเปิดห้องนะครับหรือ เที่ยงห้าสิบห้าจนถึงบ่ายโมงนะครับ ช่วงนี้ครับต้องรีบมาเปิดเพราะว่าเวลาเริ่มจริงๆคือบ่ายโมงปุ๊บมันจะคืน license ให้กับคนอื่นเลย นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าประชุมบ่ายโมง ท่านอาจารย์จะต้องมาก่อนเวลาก็คือ เที่ยงห้าสิบห้า นะครับเราเปิดก่อนไม่เป็นไรนะครับเปิดค้างไว้เลยก็ได้นะครับเปิดห้องประชุมนะครับโอเค ผมเริ่มกำหนดละพอคลิกตรงเว้นนะครับ กำหนดเป็นวันที่ยี่สิบสี่เวลานะครับ ผมเลือกเป็นตอน พี เอ็ม นะครับ เลือกเวลาก็คือ หนึ่ง พี เอ็ม นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ผมก็ apply นะครับ แล้วก็ประชุมกี่ชั่วโมงอ่ะหนึ่งชั่วโมงพอนะครับ นาทีก็ใส่เป็นศูนย์นะครับ โอเค คราวนี้ตรงนี้ครับ recurring meeting คือหมายถึงว่าถ้าเราประชุมบ่อยๆ ในเวลาเดิมนะครับ เราก็ติ๊กตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะบอกว่าบ่อยขนาดไหนเหรอ บ่อยขนาดทุกวัน ทุกอาทิตย์ ทุกเดือนนะครับ ทุกเดือนของวันที่ ยี่สิบสี่ เวลาบ่ายโมงเราประชุม เพราะฉะนั้นมันจะง่ายครับสำหรับการจัดประชุมของกบว่าขอจองเลยนะครับ ทุกวันที่เท่าไหร่ของทุกเดือน เวลากี่โมงถึงกี่โมง กี่นาทีอะไรเงี้ย กี่ชั่วโมงก็ระบุได้นะครับ ถ้าเราระบุ ว่า บอกว่า daily เนี่ย มันจะขึ้นมาให้เลยว่า daily เนี่ยกี่กี่ครั้งผมว่าสองครั้งคือประชุมแค่สองวัน เพราะฉะนั้น ถ้ากำหนดว่าบ่ายโมงวันที่ ยี่สิบสี่ มันก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ด้วย คือเกิดขึ้นสองครั้งนะครับ ยกตัวอย่างครับ อย่างเวลาเราจัดอบรม สาม วันต่อกันเนี่ยครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนเป็นตรงนี้เป็น สาม ครับ ก็คือจะเริ่มต้นตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นอะไรเงี้ย แล้วก็บอกไปเลยว่ากี่ชั่วโมง แล้ว สาม วันรวดเลยนะ อะไรเงี้ยครับ มันก็จะ daily เนี่ยต่อกันเลยนะครับ แต่ถ้าไม่อาจารย์ก็ติ๊กออกนะครับนี่ผมประชุมแค่ครั้งเดียว นะครับ ส่วน meeting ไอ ดี เนี่ยเขามันเหมาะครับ คือมันจะต้องเรียกว่าไม่ไม่ไม่ให้ใครใช้เลขซ้ำๆอะไรครับ ให้มัน generate ให้ตรงนี้นะครับ มัน generate ให้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า ขี้เกียจนะครับ แล้วก็เลือกระบุเลยว่าเป็น personal meeting ก็คือเนี่ยมีเลขประจำตัวให้ มันก็จะเป็นเลขนี้ตลอดเลยนะนะครับ นะครับ โอเค ส่วน passcode ก็คือรหัสเข้าใช้ ถ้าเราติ๊กตรงนี้เราต้องใส่รหัสเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรเงี้ยครับ อุ้ย โทษทีนะครับ เรียกว่า ใครจะบอกสามสามสามนี้ต้องมานั่งนับอีก ก็เลยต้องใส่ตัวเลขเรียงกันเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการก็ติ๊กออกนะครับ ส่วน waiting room ครับ คือบางทีคนเขาเข้ามาปุ๊บเราก็ไม่อยากให้เขาไปไหนเงี้ยเนาะ เราก็อยากให้เขาเข้ามารอที่ห้องทุกคนก็มารอก่อน แต่การประชุมยังไม่เริ่มนะครับ ทุกคนก็มีที่รอนะครับ ล็อกอินเข้ามาก่อนได้นะครับ อยู่ใน waiting room นะครับ ส่วน video host เนี่ยครับ การเปิดปิดวิดีโอเนี่ย อันนี้ก็สำคัญ ถ้าเราเราสามารถจะไปตั้งทีหลังก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นของตัว host เองหรือ participant คือผู้เข้าร่วมการประชุมนะครับ เราสามารถจะเปิดหรือปิดไว้ได้นะครับเบื้องต้น คราวนี้ข้อดีครับ ของ ZMBooking หลังจากเรา set up ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็สั่ง save ครับ พอเซฟปุ๊บนะครับ อาจารย์จะเห็นว่าตอนนี้เราเข้าด้วยอีเมลของเราเองนะครับ ใช้ แอท วี อาร์ ยู อะไรของเราเนี่ยเข้ามาปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้เลยว่าเนี่ยครับมาตรวจดูกันว่าของผมเป็นแบบโปรนะอะไรเงี้ยครับ มันเริ่มชั่วโมงเดียวใช่ไหมอะไรเงี้ยตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมงอะไรเงี้ยครับมันก็ระบุให้ผมเลยวันที่ยี่สิบสี่อย่างเงี้ยครับ แบบนี้เรียกว่าผมได้ license ไปแล้วถ้าผมจะเปลี่ยนแปลงเวลาครับ เนี่ยครับถ้าเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ผมจะต้องมาเปลี่ยนแปลง มันจะพอคลิก edit ปุ๊บนะ มันจะกลายไปเป็น นิดนึงครับมันจะกลายเป็นเวลาปัจจุบันของเครื่องเราทันที อาจารย์อย่าเผลอนะครับถ้าเกิดสมมติว่าไปคลิก edit เมื่อไหร่แล้วก็ไม่เอาปุ๊บเนี่ย เวลามันจะกลายไปเป็นเนี่ยครับ สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านาทีเลยคือตอนนี้เลยนะครับกี่ชั่วโมงกี่อะไรเงี้ย คือเราสามารถที่จะเลื่อนเวลา หรือปรับเปลี่ยนเวลาของการประชุมได้ก่อนที่มีการประชุมเริ่มจริงๆสิบห้านาทีนะครับ ย้ำนะคือการไอ้ปุ่ม edit ตรงเนี้ยที่เราจะมา edit ได้เนี่ยครับแล้วก็เริ่มได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอ่ะ ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ เราก็บอกว่าไม่เอาละ ไม่เอาไม่มีเอาเหมือนเดิมกากบาทไปก็จะกลายเป็นเหมือนเดิม นะครับ ทุกอย่างก็จะกลายไปเป็นเหมือนเดิมเลยโอเคนะครับพอเป็นเหมือนเดิมเป็นยังไงปุ๊บพอผมเข้าไปดูตัวที่ Zoom ยู เอส นะครับจากเดิมของผมเนี่ยเป็นเบสิกตรงนี้นะครับและ นิดหนึ่งยังไม่มีการประชุมเลยนะพอผมคลิก Meeting อีกทีหนึ่ง นะครับ รอสักครู่ครับ มันก็จะไปดึงดูซิว่าใน ZMBooking นะครับมันลิงก์ถึงกันแหละนะครับว่า ผมมีการประชุมเกิดขึ้นไหมนะครับแล้วก็ ตัวที่ผมจองอยู่เนี่ยนะครับมันจะเชื่อมเข้ามาที่ไอ้ตัว zoom dot ยู เอส ได้ทันที แล้วเราก็จะส่งลิงก์ตรงนี้ครับให้กับผู้เข้าร่วมประชุมได้ทันทีหรือส่ง invitation ได้ทันที นะครับรอสักครู่นะครับตอนนี้อาจจะแบบ Zoom มีคนใช้นิดนึงนะครับ พอเข้ามาในตัวโปรแกรม Zoom แล้วเดี๋ยวผม ย่อหน้าจอนิดนึง นะครับ ปึ๊บ นะครับเพื่อจะได้ดูว่าตัวตอนนี้นะครับ ตัวระบบของการใช้งาน Zoom เนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะระหว่างที่รอมัน ไอ้ตัวที่เราจองนะครับตอนนี้มันก็จะขึ้นมาให้ มันจะเห็นเฉพาะของเราคนเดียวนะครับ มันจะไม่เห็นของคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ครับ มันเปิดโอกาสให้ทางอาจารย์สามารถที่จะใช้อีเมลของมหาวิทยาลัยเนี้ยในการเข้ามาจอง ZMBooking นะครับจองใช้ Zoom Meeting ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ฝากให้ทุกคนนะครับนะครับว่าคราวนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเมื่อกี้ผมใช้โปรแกรมหลายโปรแกรมนิดนึงย้ำอีกทีหนึ่งว่าการใช้งานโปรแกรมของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้งาน เริ่มต้นด้วยการเข้าที่ตัว license ของ ZMBooking อ่ะสมมติผมออกไปก่อน ให้ดู หน้าจอมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ ZMBooking เนี่ยครับหน้าจอ นิดๆนะครับ ให้เห็นดูเลยว่าเข้ามาใน zmbooking dot com ปุ๊บก็ใส่อีเมลของเราเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ยังไม่มีตรงนี้ให้ไปลงทะเบียนที่ bit dot l y slash zoom four zoom แล้วก็เลขสี่นะครับ vru นะครับผม โอ้ของผมทำไมนานจังนะครับ zoom us นะครับ มาละ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ เข้าไปดูที่ my account ดูที่นิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่ใน my account เข้าไปดูใน meeting นะครับ นี่ครับ ที่เราจองไว้เมื่อกี้เนี่ยครับ occurrence แค่หนึ่ง of หนึ่งครับ เกิดขึ้นครั้งเดียว คราวนี้เข้าไปส่งในลิงก์ยังไงบ้าง คลิกนะครับ แล้วก็เราเข้าไป copy invitation ตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมครับก๊อปตัวนี้ไปให้เลยนะครับ ลงหน้าให้เขาได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นชื่อเราเองเห็นไหมครับ นี่ประชุมหารือนะครับ ตรงนี้สบายเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ passcode อะไรมีให้หมดเลยนะครับ เข้าไปในจอยได้หมดนะครับ meeting ไอ ดี นะครับ ถ้าเราระบุ passcode มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ระบุนะครับ อันนี้เรียกว่าใครๆก็ทำได้นะครับ ฝากให้ทางท่านอาจารย์และบุคลากรทุกคนนะครับ ลองใช้งานดูนะครับ ไอ้ตัว ZMBooking นะครับ แล้วก็มาดูในส่งลิงก์ใน zoom dot us ได้ทันทีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ